กลับมารับชมข่าวกันต่อนะครับช่วงนี้ไปเริ่มกันที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและก็ภาคตะวันออกจะไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่ที่นครเจนีวาที่สวิตเนี่ยครับก็มีเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจทีเดียวก็คือการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไปประชุมกับนานาชาติและก็มีการเปิดคลิปที่ทหารกัมพูชานะครับมีการฝึกเรื่องของการวางทุ่นระเบิดกลางที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งก็ถือว่าชัดเจนว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงที่กัมพูชาเขาเป็นคนละเมิดนะฮะพร้อมขอให้เลขาธิการสหประชาชาติเปิดทางตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เป็นอิสระในเรื่องนี้เพื่อความโปร่งใส
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมครับนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถ้อยแถลงในวาระการพิจารณาคำขอตามข้อ แปด ของอนุสัญญาออตตาวาในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ นครเจนีวา โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับชี้แจงข้อเท็จจริงและจุดยืนของไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าไทยครับมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้อนุสัญญามาโดยตลอดและก็ใช้กลไกทวิภาคีทุกช่องทางด้วยความจริงใจเพื่อแก้ไขสถานการณ์โดยไม่ประสงค์ที่จะทำให้เป็นประเด็นทางการเมืองแต่การที่ทหารของไทยได้รับความสูญเสียและต้องทุพพลภาพอย่างถาวรจากการใช้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาก็ทำให้ไทยไม่มีทางเลือกและต้องสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการตามกลไกข้อ แปด วรรคสองของอนุสัญญาเพื่อขอคำชี้แจงจากกัมพูชาแต่คำชี้แจงของกัมพูชากลับขัดแย้งกับหลักฐานที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบแล้วอีกทั้งยังมีการบิดเบือนข้อมูลอย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังระบุอีกด้วยนะคะ บอกว่าถ้าหากรัฐภาคีสามารถวางทุ่นระเบิดใหม่ แล้วแค่ปฏิเสธก็ไม่ต้องรับผลกระทบใดๆที่จะเกิดขึ้นตามมา หากมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งถัดไป เรื่องนี้ก็เลยขอเรียกร้องให้เลขาธิการสหประชาชาติค่ะ อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดตั้งคณะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่เป็นอิสระแล้วก็ทันท่วงที เพื่อไม่ให้ประเด็นที่ถูกนำมาเป็นประเด็นทางการเมือง ซึ่งก็จะมีการปกป้องความน่าเชื่อถือของอนุสัญญาเองแล้วก็แสดงให้เห็นว่ากลไกดังกล่าวสามารถนำไปใช้ได้จริงในยามที่จำเป็นที่สุดด้วยค่ะ
We call on Cambodia to return to full compliance, and we call on state parties to urge Cambodia to engage constructively, honestly, and in good faith. Our position is straightforward. No more landmines, no more victims, no weakening of the rules that protect us all. Thank you, Madam Chair.
นอกจากนี้ค่ะนางสาวอุสนาพีรนันท์ค่ะซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติที่นครเจนีวานะคะใช้สิทธิ์ตอบโต้ค่ะเพื่อโต้แย้งคำกล่าวหาที่ปราศจากการพิสูจน์ข้อมูลของกัมพูชาคือกัมพูชาเขาบอกว่าไทยได้ดำเนินการฝ่ายเดียวขาดความน่าเชื่อถือและกล่าวหาว่าไทยพยายามทำให้ความสูญเสียของทหารทั้งเจ็ดนายเป็นประเด็นทางการเมืองค่ะโดยนางสาวอุสนาแสดงหลักฐานเชิงประจักษ์ของการละเมิดพันธกรณีอนุสัญญาของฝ่ายกัมพูชาต่อการประชุมรัฐภาคีค่ะคือมีการเปิดคลิปวิดีโอที่ทหารกัมพูชากำลังฝึกวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่งฝ่ายไทยได้นำส่งหลักฐานเหล่านี้ให้กับเลขาธิการสหประชาชาติทั้งหมดแล้วด้วยค่ะเนี่ยแหละนะคะก็เป็นคลิปที่มีการเปิดในที่ประชุมทั้งนี้ก็ขอให้มีการตั้งคณะผู้ตรวจสอบว่าจะมีการยืนยันข้อเท็จจริงแล้วก็เสริมความโปร่งใสให้กับทุกฝ่ายซึ่งหากกัมพูชามีข้อเท็จจริงหรือมีความสุจริตใจจริงๆก็จะ ที่จะมีการแก้ไขปัญหาร่วมกันก็ควรที่จะยอมรับข้อเสนอดังกล่าวด้วยค่ะแล้วก็มีรายงานว่าในที่ประชุมนะคะฝ่ายกัมพูชาได้ประท้วงและคัดค้านที่ฝ่ายไทยนำคลิปมาเผยแพร่โดยอ้างว่าการตอบโต้ควรนำเสนอเพียงแค่คำพูดเท่านั้นแต่ว่าเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรญี่ปุ่นประจำการประชุมด้านการลดอาวุธในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ ยี่สิบสอง ก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีการจำกัดให้ใช้เพียงคำพูดในการตอบโต้แต่ไม่ได้มีข้อจำกัดเนื้อหาที่จะใช้สำหรับการตอบโต้ค่ะจึงขอให้ฝ่ายไทยชี้แจงในที่ประชุมต่อนะคะก็ตลอดห้วงของการประชุมรัฐภาคีคณะผู้แทนไทยจากกระทรวงการต่างประเทศรวมไปถึงคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณกรุงเจนีวาศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติแล้วก็กระทรวงการพัฒนาสังคมทำงานร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพค่ะแสดงท่าทีเป็นเสียงเดียวกันผู้แทนของแต่ละหน่วยงานได้กล่าวถ้อยแถลงและใช้สิทธิ์ตอบโต้ในระเบียบวาระที่มีที่มีการพาดพิงถึงไทยเพื่อที่จะยืนยันท่าทีแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของไทยในการประชุมรัฐภาคีในครั้งนี้อย่างถึงที่สุดค่ะ
สำหรับการตั้งคณะตรวจสอบอิสระที่ไทยเสนอไปนั้นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่ายังมีกระบวนการอีกหลายอย่างและก็ไม่สามารถจัดตั้งได้ในทันทีแต่ถือว่าได้เริ่มกระบวนการผลักดันไปแล้วดังนั้นทุกอย่างจะต้องทำตามภายใต้บทบัญญัติที่ระบุไว้ในอนุสัญญาออตตาวาเพื่อให้เลขาธิการสหประชาชาติประสานจัดตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป อย่างไรก็ดีครับเป็นไปตามคาดที่ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้มีอะไรใหม่ในการชี้แจงโดยอ้างว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมาจากการยั่วยุของฝ่ายไทยและยังบอกอีกว่าไม่มีทุ่นระเบิดใหม่ ทั้งนี้คณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที ยืนยันมาแล้วแต่สิ่งที่อาจจะดีอย่างหนึ่งก็คือกัมพูชานะครับต้องมีการจัดตั้งคณะตรวจสอบร่วมกันแต่ก็ไม่ทราบเจตนาของกัมพูชาว่าเป็นอย่างไรหรือเพียงเพื่อที่จะซื้อเวลาดังนั้นก็จะต้องรอดูกันต่อไปครับ
นี้เนี่ยฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรใหม่เลย แล้วก็ใช้อันหนึ่งที่ ก็ ทุกครั้งเขาก็จะบอกว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเหมือนเขาถูกกลั่นแกล้ง ใช่ไหมแต่ ถามจริงๆทหารประเทศเขาเคยเหยียบกับระเบิดมั้ยทุนไม่เคย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องประเทศไทยที่เป็นประเทศใหญ่ก็จะมากลั่นแกล้งอะไร แล้วก็ เขาก็จะพูดว่าเขามุ่งมุ่งมั่นที่อยากจะมีสันติภาพอยากจะอยู่ มันก็ต้องอยู่ด้วยการกระทำมั้ง